จกโควิดสายพันธุ์เดลต้าไหมมันก็เป็นสายพันธุ์ใหม่โควิดใช่ไหมครับอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะรุนแรงกว่าเดิมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันมันกลายพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้จักค่ะรู้จักเลยเหรอยังไม่ยังไม่ใคยได้นี้พอทราบครับผมเป็นโควิดที่มันกลายพันธุ์มาครับพี่ก็น่าจะเป็นมาจากต่างประเทศมั้งเพราะว่าชื่ออังกฤษอังกฤษอะแล้วคิดว่ามันร้ายแรงแค่ไหนก็น่าจะเหมือนสายพันธุ์อื่นๆมั้งแสดงว่าคุณ ยังไม่รู้จักเจ้าเดลต้าดีพอมานี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเจ้าเดลต้าเนี่ยมันคือการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด -19 จุดกำเนิดมันเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียก่อนที่มันจะมาแพร่ระ,ะบาดอย่างหนักไปทั่วโลกแล้วคุณรู้ไหมวัวโควิดสายพันธุ์นี้มันแพร่เชื้อเร็วและรุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นหลายเท่า ก็เดลตาก็เหมือนกันกบเ,เชื้อโควิด2019อื่นๆนะครับมันทำให้เกิดปอดอักเสบเร็วกว่าอัลฟาก็จะเห็นปอดอักเสบเร็วขึ้นสามวันห้าวันก็เห็นปอดอักเสบแล้วเห็นปอดอักเสบเร็วกว่าก็อาจจะร้ายแรงขัคนไข้มาถึงเราปองอักเสบแล้วอาจจะเสียชีวิตได้ง่ายขึ้น,นโอ้โหคือร้ายแรงแล้วเนี่ยจับอะไรได้บ้างวันเนี่ยแล้วผมต้องทำไงอะ่ะฮะง่ายๆใครก็สามารถรับมือได้ โดยหลักปฏิบัติ12ประการ1หากคุณอยู่ร่วมกับผู้อื่นเมื่อกลับถึงบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยทันทีเพื่อยับยั้งการแพร่เชือ้อให้กับคนใกล้ชิดและครอบครัว2เมื่อคุณกลับถึงบ้านรีบอาบ,บน้ำเพื่อเป็นการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะได้รับมาจากภายนอก 3. ามหากมีการพูดคุยกันต้องเว้นระยะห่างไม่น้อยกว่า1เมตรเพื่อเป็นการป้องกันการรับเชื้อจากผู้อื่น 4. เมื่ออยู่รวมกันมากกว่า2คนขึ้นไปต้องสวมหน้าก,กากอนามัยตลอดเวลา 5. การรับประทานอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด หกแยกภาชนะในการรับประทานอาหารและต้องเว้นระยะห่างไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรเพื่อลดความเสีย่ยงในการติ็นเชือ้อ 7. เมื่อคุณทานอาหารเสร็จแล้วให้รีบล้างภาชนะในทันทีแปไม่ดื่มน้ำและทานอาหารจากภาชนะเดียวกันโดยเด็ดขาด มีความจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำร่วมกันต้องทำความสะอาดสุขภัณฑ์ทุกครั้งก่อนและหลังการใช้งานสิควรใช้สบู่เหลวแบบกดในการอาบน้ำและทำความสะอาดก่อนใช้งานทุกครั้ง1 1หากมีความจำเป็นต้องนอนร่วมกับผู้อื่นควรเว้นระยะห่างมากกว่า1นเมตร มันทาความสะอาด,ดและจุดที่มีการสัมผัสร่วมกันบ่อยๆเพื่อป้องกันเชื้อที่อาจติดขางอยู่ในบริเวณที่คุณคาดไม่ถึงย้ำให้ชัดโควิดสายพันธุ์เดลต,ต้าติดเชื้อเร็วอาการรุนแรง,แรงทําลายปอดป้องกันได้้ดวยการเว้นระยะหา่างสวมหน้ากากอนามัยงดใช้สิ่งของร่วมกันและมันทําความสะอาดบ่อยๆโดยหลักปฏิบัติ12ประการเพียงเท่านี้คุณก็จะรู้วิธีรับมือสู่โควิด19 แต่ยังมีประสิทธิภาพชัวร์แน่ได้